สวัสดีค่ะลูกค้าวันนี้จัด D-MAX LDA มาให้คันนี้ปี 2021 ไมล์ 60,000 กิโลนะคะ ราคาเงินสดอยู่ที่ 510,000 ผ่อนอยู่ที่ 8,300 ตลอดสัญญานะคะ มาดูรถเลยคันนี้สีบรอนซ์เงินนะกระจังหน้าหล่อๆเลยนะคะ เป็นเขี้ยวด้วย ตาไฟโปรเจคเตอร์ นี่คันหน้าเดิมๆนะคะแผ่นเพจอยู่ครบแบตเตอรี่เก่าเปลี่ยนให้แผ่นกันความร้อนอยู่สติ๊กเกอร์อยู่หมดเลยนะจ๊ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะล้อแม็ก RE 30หล่อๆ1ชุดนะ กระจกข้างมีไฟเลี้ยวให้ภายในพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอเชื่อมบลูทูธได้แล้วก็มีกล้องถอยให้ด้วยนะคะ เกียร์6 สปีดเบาะผ้ารอบคันกุญแจรีโมทกระจกไฟฟ้า ช่วงนี้นะคะ หน้าฝนลูกค้าใครที่แบบว่าตากแดดตากลมตากฝนจัดไปเลยกระบะหนึ่งคันหล่อๆมีผ้าคลุมด้วย ท่อซิ่งประมาณนี้นะคะ ไลเนอร์ไม่ใส่นะคะ ไว้รูดแล้วก็กันชนท้ายไม่ใส่เนาะ สวยทุกจุดสวยทุกมุมราคาก็คุ้มย่อมเยาแน่นอน ใครที่สนใจอยากจับอยากจองอยากเป็นเจ้าของเบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดด้านล่างทักมาโทรมาได้เลยจ้า